ค่ะ
เรื่องราวของหญิงสาวรายหนึ่งที่เสียชีวิตกระทันหันหลังเข้ารับบริการนวดจับเส้นที่ร้านนวดใกล้บ้าน ญาติอ้างผลชันสูตร แพทย์ระบุเลือดที่ไปเลี้ยงหัวใจตีบและแตก จึงน่าเชื่อว่าน่าจะเกิดจากการนวด เพราะผู้ตายไม่เคยมีประวัติโรคหัวใจมาก่อน เรื่องดังกล่าวสร้างความหวั่นวิตกให้กับผู้ใช้บริการนวด รวมถึงผู้ประกอบธุรกิจนี้ ทีมข่าวทุกชาวบ้านลงพื้นที่เพื่อตรวจสอบข้อเท็จจริง ซึ่งหญิงสาวรายนี้เปิดใจกับทีมข่าวว่าญาติของตนเคยประสบเหตุการณ์ในลักษณะนี้จนเป็นเหตุให้เสียชีวิตด้วยเช่นกัน
คือเป็นเรื่องของคุณป้าค่ะเป็นญาติกันแล้วคราวนี้เนี่ยเขา บอกว่าปวดเมื่อยจำได้ว่าตอนนั้นนานนะคะหลายปีแล้วเขาบอกว่าปวดเมื่อยก็เลยไปนวด เพื่อที่ว่าอาการที่รู้สึกเมื่อยเนื้อเมื่อยตัวเนี่ยจะหายแต่ว่าพอไปนวดแล้วเนี่ยก็อาการเหมือนจะทรุดลงจากที่เคยเดินได้ก็เดินไม่ได้ก็เลยไปหาคุณหมอคุณหมอก็บอกว่าเป็นมะเร็งที่ปอดอะค่ะแต่เราก็ไม่รู้ว่าการที่นวดที่ตัวแล้วไปมะเร็งไปขึ้นที่ปอดมันจะเกี่ยวข้องกันหรือเปล่าแต่ว่า คุณหมอเขาก็ไม่ได้พูดถึงนะคะว่าการนวดมันจะทำให้เป็นหรือเปล่าแต่ว่ามันก็คงจะเกี่ยวโยงกัน ไม่ได้บอกแต่ว่าอาการทรุดลงหลังจากที่ไปนวดมา
จากข้อมูลของกระทรวงสาธารณสุขพบว่าสถานบริการนวดแผนไทยที่ได้มาตรฐานทั่วประเทศของทางรัฐและเอกชนมีอยู่ 4,000 แห่ง แต่ก็มีบางแห่งที่เปิดโดยไม่ได้มาตรฐาน หมอนวดไม่ผ่านการอบรมจึงขาดความรู้ว่ามีโรคเสี่ยงที่ต้องตรวจสุขภาพ
จะมี
และข้อควรระวังในการนวดที่อาจเกิดอันตรายถึงชีวิต
10เส้นนี่จะมี 227 จุด หรือเท่ากับ
อาจารย์ปรีดาตั้งตรงจิตผู้อำนวยการโรงเรียนแพทย์แผนไทยโบราณวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามราชวรมหาวิหารหรือวัดโพที่ก่อตั้งสถานนวดแผนไทยมานานกว่า 50 ปี กล่าวกับทีมข่าวทุกชาวบ้านว่าการนวดแผนไทยเป็นศาสตร์ที่ถูกริเริ่มในสมัยรัชกาลที่ 3 แต่ปัจจุบันได้ถูกผิดเพี้ยนไปมากเพราะถูกนำไปใช้ในทางมิจฉาชีพที่ไม่เหมาะสม
คือจริงๆแล้วเนี่ย เราจะต้องเตรียมตัวให้พร้อมนะว่ารู้ว่าอะไรควรอะไรไม่ควร อย่างเช่นที่เราเปิดทำการขึ้นมาเนี่ยอย่างนี้ทุกใบอนุญาตเราต้องพร้อมแต่อย่างบางร้านนี่เขาก็ไม่มีใบอนุญาตเราก็ทำดุยๆไปเวลามีปัญหาเขาก็หลบเขาก็หนีไป เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยอยากจะให้ทุกคนเนี่ยอยู่ในมาตรฐานเดียวกันหมดเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยบางครั้งเนี่ยเวลาผิดพลาดขึ้นมาอย่างกรณีอย่างเนี้ย รู้เท่าไม่ถึงการอย่างเนี้ย ซึ่งจริงๆแล้วมันก็ไม่ใช่คนตายเพียงแต่ว่าเขามีโรคนี้อยู่แล้วแล้วเผอิญเข้ามาในจังหวะพอดีกัน
ล่าสุดทางกระทรวงสาธารณสุขประกาศเตือน 5 โรคเสี่ยงที่แพทย์ห้ามสำหรับการนวดซึ่งได้แก่โรคหัวใจโรคความดันโลหิตสูงเพราะการนวดจะทำให้เลือดสูบฉีดสูงขึ้นอาจกระตุ้นหัวใจให้เต้นเร็วขึ้นโรคมะเร็งโรคเบาหวานและโรคผิวหนังที่มีโอกาสเชื้อแพร่กระจายได้นอกจากนี้ทางผู้นวดเองจะต้องรู้ถึงจุดอันตรายที่พึงระวังเช่นบริเวณเส้นเลือดต้นคอด้านหน้าทัดดอกไม้เหนือใบหูไหปลาร้าใต้รักแร้รวมถึงหากผู้เข้าใช้บริการนวดมีอาการไข้ตัวร้อน 38 องศาเซลเซียสขึ้นไปและแผลผ่าตัด ซึ่งทางสถานเปิดรับบริการนวดแผนไทยควรตรวจเช็คกับผู้ที่เข้ารับการนวดโดยต้องตรวจร่างกายและจะถูกซักประวัติจากแพทย์เพื่อประเมินอาการว่ามีโรคประจำตัวหรือไม่รวมทั้งหมอนวดต้องผ่านการอบรมหลักสูตรนวดอย่างน้อย 150 ชั่วโมง
ซึ่งหากคุณผู้ชมอยากรู้นะคะว่าร้านนวดแผนไทยร้านไหนที่ได้มาตรฐานและสามารถไว้วางใจได้ คุณผู้ชมสามารถสังเกตได้ง่ายๆค่ะว่าร้านที่ถูกต้องนะคะจะต้องมีใบประกาศไปรษณียบัตรที่รับรองจากทางกระทรวงสาธารณสุขค่ะว่าร้านนั้นได้ผ่านวิชาชีพการอบรมนวดแผนไทยอย่างถูกต้อง สุพนัท รัตนธนาประสานถ่ายภาพ สุพิชยาจัญญรัตน์ทีมข่าวทุกข์ชาวบ้านรายงาน